ยี่สิบห้าสิบนะครับก็แล้วแต่นะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ รอบต่อไปครับเป็นรอบของพี่น้องกุดทองจากโนนสวน
ครับกับทักทายสบายดีครับพี่น้องของบ่าวดมลูกดกครับสวัสดีทักทายไปทางพี่น้องฝั่งลาวน้ำครับ แล้วก็ เพื่อนๆทั่วโลกด้วยนะครับ ที่นี่วัดป่ากุดว่าครับพี่น้องกำลังจะทำการติดตั้ง เผลอหัวหน้านี้นะห้องว่าเผลอ
ว้ายศาลาเฮาคือแต่ว่าบั้งไฟดอก
บังไฟดอก
ครับ
บั้งไฟดอกครับพี่น้อง
แต่จักละดอกไม่ดอกไหน
เอ่อมาลุ้นกันนะครับเนาะตอนนี้กำลังมาติดตั้งอยู่เดินน้ำครับพี่น้องได้ขี้เลื่อไปติดไว้ครับเพื่อความสวยงาม
ได้ลุ้นมือแรง ครับ
เดินงานลอยกระทงครับพี่น้องของเทศบาลตำบลกุดว่าครับโดยท่านฤาษีน้อยและกะหัวหน้าโนดครับพี่น้องอันนั้นสอสายฝน
สอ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 
อันนี้ซุ้มกิ้งท่องครับพี่น้องเห็นตะไคร้ใหญ่ๆนะครับ
เอาไหน
แค่มีเป็นดอกกัน
เนี่ย
เอาคนลงน้ำเลยครับพี่น้อง
เนี่ย เนี่ยขึ้นได้ละอายคนไหนขึ้นตัวดอก
เออ เออบังไฟดอกขึ้นได้หัวหน้า
ขึ้นตัวดอก
พายเลือเป็นอยู่นะ
อ๋อยังไปพี่ว่าหัวล้าอยู่เฮ้ย
พายเป็นอยู่วะ มีไปน้ำมันดิ
แล้วแล้วมีอย่าเลือลมมีเจอ
เออว้าย
มีเจอโชเฟอร์
ไปติดสิเลยนะ บ่
หรือรักแกได้วันนี้ละต่อไปเต้าแม่น
โอ้นี่ ว่ามันมีบังเงานะมันนี่บ่ติดจังมองแล้วนี่นะ
ยังยัง
ติดทั้งมองเดียวนี่แหละ
เป็นเขาว่ามึงไฟไตหนังไฟดอกไตหนัง
บังไฟดอกครับเอาไป ติดกลางน้ำเลยครับพี่น้องติดกลางน้ำเลยครับ โดยหัวหน้าฤาษีน้อยแล้วก็หัวหน้าโนดครับพี่น้อง สองขายใหญ่ครับสูงกิ่งกิ่งทอง กับ ซอสายฝนครับพี่น้อง กำลังติดตั้งบังไฟดอกครับพี่น้องบังไฟดอกนะครับเด้อบังไฟดอกพี่น้องบ่เคยเห็นกระถาเบิ้งครับพี่น้องมาลุ้นกันว่ามันสิดอกหรือบ่ดอกนะครับเนาะ มันสิขึ้นหรือว่าสิลงนะครับเนาะ กะ บ่าวดมกะบ่ได้เห็นแต่โดนแล้วครับบังไฟดอกนี่ก็เห็น กะ หมู่พวกกันกะเฮ็ดเนาะครับเนาะ เฮ็ดจุดใส่งานบุญลอยกระทงนะครับ วัดป่ากุดว่านะครับเนาะพี่น้อง พิกัดกะบ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะกะสองสังทีมงานเพิ่นก็กำลังซอยเดียวขมักกะเม้นครับ กำลังซอยกันติดตั้งบั้งไฟดอกครับพี่น้อง
อยากได้เยอะคือพี่น้องเบิ่งสิเลย
เฮ็ดจาก <coughs> บั้งไม้ไผ่นะครับเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจากบั้งไม้ไผ่เนาะ กะ
กันแซ่
มาลุ้นกันครับมื้อแลงว่า
มันสิขึ้นแบบไหน
แสงสีเป็นแนวไหนสูตรเดี๋ยวผมจะสอบถาม หัวหน้าหนวดครับว่าเฮ็ดจังได มีหยังเป็นส่วนผสมแหน่ ได้ข่าวว่าใส่นมพร้อมครับพี่น้องใส่นมพร้อม
นุ่มก็ต้องนุ่มสาวเด้อนุ่มสาว
<laughs> นมแม่ลูกอ่อนคือว่านมป่องผมสิสอบถามให้ครับพี่น้อง
นุ่มสดนุ่มสด
ครับ นมสดบ่
นุ่มสด
<laughs> หัวหน้า <laughs> เอาดีๆนะหัวหน้ามันหลุดเด้
ยืนยิ่ง เงาหน่อย
ว่าก็เดี๋ยวมองมาเสื้อเนี่ยได้กินปลานี่
หัวหน้านวดเพิ่งกำลังติดตามบั้งไฟดอกครับพี่น้องแห่งขายสอสายฝนและกะหัวหน้าฤาษีน้อยครับแห่งขายซุ้มกิ่งทองครับพี่น้อง
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม
กราบทักทายสบายดีพี่น้องทั่วโลกนะครับเด้อเอามาแล้วกะ กดซับตะไคร้เฮอกับบ่าวดุมลูดกแน่นะครับแล้วกะคอมเมนต์สอบถามได้ครับพี่น้อง กะเฮอกำลังเจอเดี๋ยวได้ครับพี่น้อง
ตัดมาได้
กราบสวัสดีเพื่อนๆ ทุกที่ทุกท้องถิ่นด้วยครับพี่น้องครับ กำลังติดตั้งบั้งไฟดอกครับพี่น้อง กำลังพยายามอยู่ มันจะขึ้นหรือมันจะลงก็คอยมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวหินนี่ละกายว่าละกาย
จะดับหรือจะรุ่งครับพี่น้องครับ <laughs>
หินนี่ละกายว่า หินนี่ละกายว่าละกายเรื่องนี่กากาขึ้น
พิกัดกะบ้านกุดวาตำบลกุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอยู่สิมน้ำวัดป่าครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่น จัดงานลอยกระทงครับพี่น้องลอยกระทงและกะถนนคนเดินน้ำครับปีนี้ ปีนี้เพิ่นกะจัดยิ่งใหญ่อยู่ครับแล้วก็ได้การประกวดนางนพมาศนั่งน้ำครับพี่น้อง กะ ได้ประกวดหลายรุ่นอยู่ครับแล้วก็ ทางวัดเพิ่นกะจัดให้ได้บังไฟดอกครับหลายจักบังหัวนะ
มาสามสี่บังมาครับ
สามบ้างสี่บ้าง
สามบังสี่บังบ่
ครับ
ไอ้ติดอยู่น้ำหมดบ่หรือว่าอยู่บนบกน้ำ
อยู่บกน้ำ
บกน้ำเนาะ
อยู่น้ำสองครับ
บกติดแล้วบ่
ยังครับ
น้ำวัดป่าครับพี่น้อง ก็ กำลังติดตั้ง บังไฟดอกครับมือละจูดมือแรกนี้ครับจะเปิดเฉลิมฉลองงานครับพี่น้อง สมโภชงานลอยกระทงครับ นี่จะเสียงพี่น้องต้องบุญนี้ เตรียมการฝังบั้งไฟดอกครับพี่น้องเตรียมการเตรียมตัวที่จะยุดแล้วครับ ที่ละจูดแล้วครับพี่น้องบั้งไฟดอกครับ
เออหมุนหมุนตัวนี้
อ่าเริ่มเฮาแล้วครับพี่น้องเริ่มเฮาแล้วบั้งไฟดอกเฮาครับพี่น้อง บั้งไฟดอกวัดป่าครับพี่น้องวัดป่ากุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเริ่มเฮาแล้วครับ เริ่มเฮาแล้วครับเริ่มเฮาแล้วครับพี่น้อง เริ่มเฮาเฮาเลยเลยแล้วครับ จะเป็นค้อยแห้งค้อยแห้งไปเลยครับพี่น้อง เป็นอยู่ในงานลอยกระทงครับพี่น้องงานลอยกระทงครับบั้งไฟดอกครับ จะมิได้เห็นมาเหิงแล้วครับบ่าวดมลูดกกับมิเห็นมาแต่เหิงแล้วครับบั้งไฟดอกเฮา คือภาพที่สวยงามครับพี่น้อง เงินมีสูงครับพี่น้องเงินมีสูง เงินมีสูง อ่ามันจะเป็นคอยแห้งคอยแห้งครับพี่น้อง มันจะคอยแห้งคอยแห้งครับ จะคอยแห้งคอยแห้งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มัดครับพี่น้องมัด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอาไว้พบเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ